งานคืออะไร ที่มีไอ้แต๊กปะ นี่ไงเห็นหน้า
ผลงานมากมายเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีแฟนคลับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ เป็นหนึ่งคนที่น่าจะผ่านงานในวงการบันเทิงมาเยอะมากๆแล้ว เดี๋ยวมาพูดคุยกับเขากันดีกว่านะคะ ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ไม่รู้ว่ามีแฟนคลับน้องบาสอยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่านะ โอเค ทุกคนพร้อมแฟนคลับพร้อมน้องบาสน่าจะพร้อมแล้วนะคะถ้างั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องบาสสุรเดชค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้โห เสื้อของน้องนั้นแสบตาพี่มากจริงๆโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น่ารักมากเลยอาเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ เอาแหละวันนี้น้องบาสได้มาเจอกับทุกคน เอาจริงๆน้องบาสไม่ได้เจอทุกคนตามงานอีเวนต์อย่างนี้นานหรือยังอะ
นานมากครับ ต้องถามว่าคิดถึงไหมครับ ดูไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่เลยอะคิดถึงไหมครับ สุดยอดผมก็คิดถึงเหมือนกันนะ
โอ้โห อ้อนเก่ง number one ถึงว่าแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะน้องบาสเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเส้นทางในวงการบันเทิงของน้องบาสเนาะเพราะจริงๆก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ขอย้อนไปจุดเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเห็นว่าก่อนจะเป็นนักแสดงอย่างทุกวันนี้จริงๆ ก่อนหน้านี้ความฝันคืออยากเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยากเป็นนักกีฬาเพราะว่า
ตอนนั้นอยากเล่นอะไรอ่ะ
ตอนนั้นผมเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิส ใช่เพราะรู้สึกว่าเรา แบบตอนแรกอยากผอมแต่พอเล่นไปจริงจังก็แบบมันช่วยต่อยอดได้หลายๆอย่างครับผมในด้านการเรียนอะไรเงี้ยเราได้ทุนจากการเป็นนักกีฬาตอนแรกก็เป็นแค่ตัวโรงเรียน
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไปตัวจังหวัด
อ่ะ
แล้วก็ไประดับภาค
ค่ะ
พอไปภาคเสร็จปุ๊บไปเอาเหรียญ มาระดับประเทศ2เหรียญครับผมให้กับภาคเหนือครับผม
โอ้ นี่เราเป็นระดับประเทศเลยเหรอ
ใช่ขอบคุณครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยอ่ะ
ใช่
นี่คือเดี๋ยวก่อนที่หนูบอกว่าอยากจะผอมคือตอนเด็กๆหนูเคยอ้วนมาก่อนเหรอ
ตอนนี้ก็ยังอ้วนอยู่ครับ
เอ้ยจริงว่าคือตอนนี้ไม่มีแววเลยอ่ะ
ผมแค่หลบไว้ข้างในเฉยครับ
เอ้ยไม่จริงอ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นคือตอนนั้นเนี่ยก็คือจริงจังกับการเล่นปิงปองเนาะเอาง่ายๆกับการเล่นปิงปองมากๆจนถึงแบบระดับแบบอยากจะติดทีมชาติว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นไงมาไงถึงเบนเข็มมาเป็นนักแสดงได้อะค่ะ
เริ่มรู้สึกอยากหาเงิน
อ่า
ใช่ครับผมตอนนั้นคิดแค่ว่าเอ๊ะถ้าเราคนฟอร์แบบ10,000อย่างเงี้ยเราน่าจะหารูปรีวิวได้แบบ500
ค่ะ
600อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เงินแล้ว
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ครับผม
สมัยนั้นมันเริ่มมีรีวิวในไอจีแล้วเหรอ
น่าจะเริ่มมีเบาๆแล้วครับใช่
อ๋อแล้วนี้โอกาสมันเข้ามาตอนไหนอะคะน้องบาส
คือจริงๆผมก็ไล่แคสไปเรื่อยๆคือตอนที่มาไม่มีที่อยู่ด้วย
ค่ะ อ้าว
แล้วก็ขอแบบ รุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยอาศัยอยู่ด้วยแบบวนไปวนมาอย่างเงี้ยจนผมเกรงใจแล้วผมรู้สึกว่า
เออ
เราต้อง ดูแลตัวเองให้ได้มากกว่านี้
อืม
แล้วตอนออกมาจากบ้านพี่ๆก็คือไปนอนล็อบบี้โรงแรม
จริงปะเนี่ย
<laughs> ใช่ไปขอแบบพี่ครับผมขอผ้าห่มสักผืนนึง
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
เราสู้เหมือนกันนะ
สู้ครับผมสู้สุดใจเหมือนกัน
โอ้โหแต่ว่าสุดท้ายเราก็คือพอเริ่ม cast งานต่างๆเริ่มมีโอกาสเข้ามาเนาะแล้วก็ได้มาเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม
คราวนี้บาสเคยบอกว่าช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยมีคนดูถูกเยอะมากเลย
โอ้ตอนแรกๆโดนบูลลี่ครับ
โดนบูลลี่เลยใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเรามาทำงานแล้วทำไมเราถึงโดนคำพูดเหล่านี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเนี่ย
ค่ะ
ใช่แต่ว่าเราก็ พอเราคิดอย่างนี้เราก็ไม่เก็บมาคิดมาก
อ
พยายามเอาอะไรพวกนี้มาผลักดันตัวเองดีกว่า
ื ม ค่ะ
ว่าเราต้องทำให้ได้นะในสิ่งที่เขาแบบไม่ได้รับรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างเราพัฒนาตัวเองเราสู้เต็มที่
อืม ค่ะสมัยก่อนบาสโดนบูลลี่เรื่องอะไรบ้างรูปร่างหน้าตาเหรอหรือว่าการแสดง
โดน หน้าตาก็โดน
เฮ้ย
แล้วก็
จริงปะเนี่ย
จริงครับโดนแบบอ้วน โทนะเตี้ยตัน แล้วก็แบบโห
แฟนคลับแบบนี้อ้วนเหรอคะ
โดนหนักนะครับนี่ถ้าใครอยู่กับผมตั้งแต่ปีแรกๆจะรู้ดีครับว่าผมโดนหนักมากคือ
ไม่อ้วนเนาะ โอ้
บอยคอตจนติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเลย
โอ้โห
ใช่แต่ผมก็ไม่เอามาคิดมากครับผมเอามาเป็นแรงผลักตัวเองมากกว่าว่าสงสัยเราอาจจะเป็นอย่างนั้นในมุมมองคนที่เห็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม อืมอืม
เราก็แค่เราปรับ
ค่ะ
เราสู้เราไม่ท้อ
จริงๆการมีผลงานในวงการบันเทิงการเป็นคนบันเทิงทุกวันนี้ที่โลกโซเชียลมันอยู่รอบตัวเรามันยากเหมือนกันเนาะมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกแบบท้อจนแบบไม่อยากทำต่อแล้วบ้างไหมคะ
มันน่าจะเป็นเหตุการณ์นั้นแหละครับตอนแรก
ที่โดนว่าใช่ไหม
ใช่ตอนแรกแต่ว่าพอเราปรับความคิดอย่างเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าเออเราท้อได้นะบางครั้งแต่ว่า
ค่ะ
เราจะไม่ถอย
อื
เราล้มได้คนเราทุกคนเกิดมามีล้ม
ม ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเราจะ ลุกขึ้นสู้
เออ
เราจะไม่จมอยู่กับการล้มครั้งนั้น
โอ้โหดีมากเลยขอเสียงปรบมือให้บาสหน่อยได้ไหมคะ ทุกคนฟังไว้เลยนะล้มได้แต่ว่าห้ามท้อต้องลุกขึ้นมาสู้ต่อเนาะคราวนี้อยากจะให้บาสแชร์ข้อคิดดีๆในการทำงานหน่อยดีกว่าเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีผลงานเยอะมากแฟนคลับเยอะมากเลยเรามีวิธีการทำงานยังไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
จริงๆผมเป็นคนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ค่ะ
เมื่อก่อนผมแสดงไม่เป็นเลย เต้นก็ไม่เป็น
ค่ะ
ร้องก็ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
อืม
แบบมาจากศูนย์แต่ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราได้โอกาสที่ดีแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็แค่พัฒนาตัวเองให้ถึงมากที่สุด
อืม
พัฒนาร้องเต้นแสดงให้มันแบบครบรอบด้าน
อ๋อ
ผมก็ ทำให้ดีที่สุดเต็มที่เลยครับ
ก็คือพัฒนาตัวเองไม่หยุดเนาะสู้ทุกวันนะคะ
ครับผม
แล้ววันนี้ถ้าอยากจะให้บาสเนี่ยให้กำลังใจกับน้องๆที่เขากำลังแบบว่าฝ่าฟันต่อสู้อยู่ตอนนี้พยายามตามความฝันของตัวเองอยู่บาสจะพูดว่ายังไงบ้างคะ
ก็อยากให้สู้แหละครับทุกคนมีความฝันผมก็มีความฝันเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราท้อกับความฝันแล้วว่าถอยอ่ะมันก็จะไม่ถึงเป้า
ค่ะ ค่ะ
เราทำให้เต็มที่ก่อน
ค่ะ
ทำให้ได้มากที่สุดสุดท้ายมันจะไม่ได้เราก็ได้รู้แล้วว่าตัวเราเองเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว
อื
ครับผม
มโอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับบาสด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากแบบว่าผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามไว้หน่อยดีกว่าช่วงนี้จะมีผลงานอะไรได้อัปเดตกันบ้างไหมคะ
ครับผมยังไงฝากGen Y The Series นะครับวัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่น2นะครับผมแล้วก็ หนัง บอกโลกให้รู้นะครับในแพลตฟอร์มออนไลน์นะ ในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่อไปแล้วก็จะมีเพลงครับผมแต่ยังไม่บอกว่ามากับใครอะไรยังไงนะครับยังไงก็ฝากติดตาม Instagram ของบาสด้วย BBASJTR นะครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณบาสมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้กับบาสด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักแสดงและก็ศิลปินนะคะที่สุดยอดมากๆเลยขอบคุณนะคะบาสขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแบบให้แฟนๆถ่ายรูปนั่งพักผ่อนได้เลยนะคะเอาละค่ะก็หนึ่งแรงบันดาลใจดีๆจากบาสสุรเดชนะคะอย่างที่บาสบอกไปว่าต้องหยุดเอ้ยไม่ใช่ต้องหยุดสิห้ามหยุดห้ามหยุดพัฒนาตัวเองนะคะถ้าล้มแสดงจากซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียต้องถ่ายรูปคู่ เธอ เขามีกันหกคนเลยนะเธอเพลง เนื้อเพลงของซีรีส์ร้องรวมกันด้วยนะโชว์เต็มๆรอดูได้โอ้ อยู่ที่นี่แล้วนะก่อนเนาะใครที่จากศิลปินแล้วก็ดาราทุกคนที่มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจในวันนี้นะคะ The Fight Club นั่นเองนะคะเอาละค่ะทุกคนพร้อมไหมทีมงานพร้อมแล้วศิลปินพร้อมแล้วทุกคนพร้อมหรือยัง โอเค
ก่อนจะออกรถนะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับที่มาหา ดีเหรอ เข้าใจใช่ไหม
เขาจะเอา ไม่ถึงแค่6 นาทีเอง
6 นาทีก็เพียงพอแล้ว
โอเค
ขอบคุณนะคะไปกันนะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ